ไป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 ล่อสไลด์แย่ไป อายา เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Outlast part ที่สี่กันแล้ว Outlast สองนะฮะไม่ใช่ Outlast ภาคแรกไปครับผมลุยกันเลยต่อจาก part ที่แล้วอีป้านั่นก็ยังอยู่เหมือนเดิม มือยังชาบูพระเยซูไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย โอเคเราจะไม่ยุ่งกับเขานะฮะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเข้าไปยุ่มย่ามการบูการชาบูของอีป้าคนนั้น เราจะไปคนละทางเฮ้ยเหยียบอะไรวะ เศษแก้วโอ้โห เหยียบเศษแก้วกี้มีเสียง น่าเห็นปะมีเสียงด้วย เอาอ่ะโคตรสมจริง <laughs> เอาโหยดีดีดีก็ก็ดีแหละ แมงวันเสียงแมงวันอ่ายังใช้ได้อยู่ยังมีถ่านเต็มเลยนะฮะแบตเตอรี่ ถือว่ามีที่ให้หลบด้วยเอาละมึง part ที่แล้วเราก็หนีตายมาแบบว่าทุลักทุเลมากเฮ้ยอะไรอะ อ๋อไฟไฟช็อตเฮ้ยอีป้าชาบูเสร็จแล้วเหรอ <laughs> ป้าครับอย่ามาทางนี้นะป้าอย่านะ เดิน ป้าจะมาไหม อย่านะอุ้ยป้ามาทางนี้ด้วยโอ้โหยโอ้ยป้าเดินมาช้ามากป้าเขาเดินมาช้านะฮะ <laughs> ป้าเขาบูชายันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราหาที่หนีก่อนดีกว่า ไปไหนต่อเนี่ย ตามทางเลยนะเฮ้ยมีรถด้วย เข็นใช่ป่าวะเข็นได้ปะเอาเข็นได้เยี่ยมไปเลย จัดไปฮะ อย่ามีอะไรมากวนใจก็พอ ไปเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้โหย โอ้ยไอ้เอ้ย วิ่งวิ่งมันมาวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งทางไหนทางไหนลงนี้ลงเร็ว ฮึบเออ ปิดปิดไฟปิดไฟเห็นปะวะ วิ่ง อย่า อย่ามานะ เอออย่ามา วิ่งไม่เห็นไม่เห็น วิ่งอะไรโอ้ตกใจหมดโอ้ยกูละเสียว โอ้โหคือเราต้อง ลากรถเข็นนั่นไปตรงประตูใช่ไหมแล้วก็ปีนขึ้นไป โอ้โหแล้วมันก็ไม่ง่ายด้วยสิ มันจะมันจะง่ายเกินไปก็กระไรอยู่ ไปแล้ว เราจะอ้อมดีกว่าอ้อมอ้อมอ้อมไปอย่างนี้ดีกว่า ไม่เห็นไม่เห็นมันหาเราอยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ กูไม่พังประตูด้วยรีบเข็นลงเฮ้ยอะไรโอ้โห อะไรวะ วิ่งไม่ได้เหรอ โอ้วิ่งไม่น่าน่ามันน่าจะได้ยินเสียงตอนวิ่ง เฮ้ยมันวิ่งด้วยชิบหายแล้วครับผมมันวิ่งด้วยมันวิ่งเป็นมันวิ่งเป็นโอ้โห เอาแล้วสิเอาแล้วสิมึง มึงว่ามาเร็ว ยังไงครับ ไม่ลงกูไม่ลงถังแน่ลงถังกูกูโดนแน่ เอาเลยมึงว่ามามึงตามมาดิแน่จริงอ่ะเออตามมาเลยฮะ นั่นแหละหุยหุยหุยมันวิ่งมันวิ่งโอ้โห หุยวิ่งวิ่งเป็นวิ่งวิ่งเป็นหุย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 ไปเร็วเข้าลากเร็วลากสิ ฮึบเออ เร็วเออเดี๋ยวมันตามมา อือ อุ้ย โอเคลากต่อว้ายว้ายเริ่มไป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 ว้าเออโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แม่งหลอกให้ตายใจเออลากเลยจะจัดพันแผลก่อนโอ้เกือบตายเฮ้ยมาไหมหันหลังไปปุ๊บไม่มา โอ้โห ใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวรถเทรถเข็นใกล้ถึงประตูแหละเออเออเออโอ้ยบ้าเอ้ยหืม โอ้ยลากเลือดเว้ย รีบเร็วรีบลากเร็วรีบลากเร็วไปเร็วเร็วเร็วลากเร็ว อือ เร็วเข้าจะถึงแล้วนิดเดียว จะถึงแล้วโอเคขึ้นปีนขึ้นฮึบโดดเกาะ ขึ้นดิโอ้ยเอาชิบหายอย่าถีบหน้าแม่งเลย <laughs> โอ้ย บ้าเอ้ยกูนึกว่าจะ
I don't know what the fuck your God wants from me.
ไม่ จะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะมึงต้องการอะไรจากพระเจ้าวะเออนั่นดิมึงต้องการอะไรวะ กูพระเจ้าต้องไม่ได้ต้องการอะไรจากกูเลยแล้วไปไงต่ออ่ะ อุ้ยมีมีศพแขวนด้วย ถ่ายเก็บไว้เนี่ย ต้องถ่ายไหม โอ้โห โอ้ เหนื่อย ยังไงต่อเนี่ยทางนี้ป่ะ เฮ้ยมีโบสถ์ด้วย เฮ้ยอะไร อ๋อไฟช็อตแล้วไป ไฟลัดวงจร อ่ะ ถ่ายเก็บไว้ ไหนดูดิ
The chapel.
โบสถ์เห รอ
The chapel is supposed to be sanctuary.
นี่มันโบสถ์ของพวกของพวกสาวก บ่วงพวกโบสถ์ของพวกสาวก <laughs> โบสถ์
The chapel is supposed to be sanctuary.
โบกอะไรล่ะ โบสถ์เออ โอเคครับ แล้วเราจะเข้าไปจริงเหรอ ไปเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ มีรูปศพมีศพแล้วก็เอากระโหลกแพะมาติดที่หัว แน่นอนแล้วว่าน่าจะนับถือลัทธิซาตาน หรือเปล่าวะ แต่ทำไมถึงเอากระโหลกแพะมาติดให้กับศพที่คนตายแล้วอะ วิตกใจหมด พระแม่มารีด้วยอ้าวสวัสดีครับไงบาทหลวงนอต เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรข้างในครับ ฮัลโหลครับ เฮ้ย นั่นไง อะไรอะ มีคนอยู่ข้างในด้วยฮะ เอาแล้วเอาแล้ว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  ยังไงเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ปะ เข้าได้ สวัสดีครับ แมรี่ฮะ นอต ใครอะ คุณเป็นใคร
Blake.
ผมชื่อเบรก พวกนอกรีดเหรอ
The father. I'm not anybody's father.
บาทหลวง ล่ะ
I just...
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ใครคือบาทหลวง ฆ่าผมที ฆ่าผมทีได้โปรดคุณต้องฆ่าผม หลวงบาทหลวงน้อยกำลังกลับมา กับแมรี่ เขาจะทำร้ายเธอ ถ้าผมพูด ถ้าคุณฆ่าผม เขาจะไม่มีเหตุผลที่ต้องทำร้ายเธอ เฮ้ย เสียงอะไรอะ อะไรอะ ซ่อนเหรอ เข้าก่อนเข้าก่อนเหมือนมีคนมา ไงวะ เสียงอะไรวะเฮ้ย อุ้ยมาแล้ว โอ้นี่ไง
We found her, Josiah.
เราเจอ เธอเราเจอเธอโจ
Tried to flee amongst the stalls.
ซ่า
Not the actions of a woman unburdened by an immaculate.
ไม่ใช่การกระทำของหญิงที่ใสซื่อและบริสุทธิ์ อะไรวะ
Answer your yoke mate, honey.
ตอบเขาสิ ที่รัก
He can't see you.
เขามองไม่เห็นเธอหรอกเขาตาบอด ไหนอะไม่เห็น อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
Please, tell him I don't.
ได้โปรด ปล่อยเธอได้โปรดเธอปล่อยเธอไปพระเจ้าช่วยแมรี่ผมขอโทษ
God hates vanity.
ผมไม่ต้องการเป็นแบบนี้
So do I. The outsider woman has this world's destruction
อะไรอะ แต่พวกนอกรีด
in her womb.
พาผู้หญิงคนนั้นหนี ไป
Val and his apostate stole away the unborn enemy.
แต่ว้าวและไอ้สาวกของพวกมัน
The fiend's father escaped.
ตั้งใจจะให้เด็กในท้องนั้นเกิด
She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save the paradise from hell everlasting.
โอ้ เรายัง เรามีเวลาไม่กี่ ชั่วโมงที่ตามหาเธอและฆ่า เธอ ปกป้องสวรรค์จากขุมนรก
Where did Val take her?
บอกมาว่าเธออยู่ที่ไหน วาวกับเธอคนนั้นอยู่ที่ไหน ผม ไม่รู้
This is for you, Josiah.
ผมไม่รู้
Make the woman scream.
นี่คือสิ่งที่นายเลือกนะจอโจซ่า ทรมานเธอให้เธอกรีดร้อง อะไร มันหมายถึงเมียเรามาตามหาเมียเราอะ
Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist.
เธออยู่ไหนไอ้ผู้หญิงคนนั้น มันพาตัวเธอไปไว้ที่ไหน อุ้ยมันทรมาน พระผู้เป็นเจ้า อุ้ย โอ้ย มันจับ มันจับเมียของผู้ชายคนนี้มาทรมาน
God ain't got ears.
บอกโจซ่าว่าบอกมาซะ เดี๋ยวฉันจะสั่งให้หยุด โอ้พระเจ้า หยุดทีได้โปรด
Where is the woman?
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน ว่าพามันไปไว้ที่ไหน หยุดที หยุดทีได้โปรด บอกเขาทีไว้หยุดพระเจ้าช่วย ผมขอโทษนะแมรี่ ผมขอโทษ เธออยู่ที่ไหน ที่เหมือง บนภูเขา วอจับตัวเธอไปไว้ที่เหมือง แต่แกตามไปไม่ทันหรอก พอในไม่ช้าเด็กคนนั้นก็จะเกิด เราเป็นสาวกของพระเจ้าเราไม่มีทางทำผิดพลาดหรอก เราไม่มีทางทำงานพลาด
Thank you, Josiah. That's
ทำให้มันสงบซะ ขอบคุณพระเจ้าโอ๊ย ขอบคุณนะโจซ่า พอแล้วล่ะ
woman rest.
จัดการผู้หญิงคนนี้ซะอุ๊ย โอ้ย ไอ้ไอ้ไขมันอุดตันในเส้นเลือด โอ้ โห กระดูกปริเลยอะ โอ้มันฆ่าคือ ไอคนเมื่อกี้น่าจะบาทหลวงน็อต ไออ้วน ใช่แน่นอน
What?
อะไรวะ
The fuck are the mines?
ที่เหมืองเหรอ เหมืองมันอยู่ที่ไหนวะ ก็บนภูเขาไงเออมึงจะถามทำไมเนี่ยมันก็บอกอยู่บนภูเขา ตายเลย ก็คือ มันกำลังตามหาภรรยาของเรานะฮะก็คือว่าไอ้บาทหลวงน็อตเนี่ยมันต้องการที่จะจับภรรยาภรรยาเอ่อภรรยาเราแล้วก็ต้องการที่จะฆ่า เอ่อเมียเราแล้วก็เด็กในท้อง เพื่อที่จะเป็นการขอบคุณหรือว่า มอบเอ่อรางวัลให้กับพระเจ้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้นี่มันก็รู้ว่าเมียเราอยู่ที่ไหน แต่มันไม่ยอมบอกมันก็เลยต้องจับเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเหมือนมีคนมา มีคนมาเฮ้ย ใครมาวะเฮ้ยมีคนมาเหรอแอบก่อนแอบก่อน เดี๋ยว มาปะวะ เสียงแปลกๆ โอ้ไม่มาตกใจหมด คืนนี้เราก็รู้แล้วว่าเมียเราอยู่ที่บนภูเขานะฮะอยู่ในเหมือง น่าจะเป็นเหมืองที่ไอ้บัตรหลวงน็อตจับเอ่อจะทำขึ้นมาแน่เลยอะ เอ้าล็อกด้วย แล้วไปไหนต่ออะ ทางนี้ปะ น่าจะทางนี้นะ เฮ้ย save ว่ะ เฮ้ย save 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 เฮ้ยปิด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 ก่อนมาปะ ยังไงอะจุด save แล้วไง โอ้ยปิดก่อนวะกลัวเดี๋ยวปิดนะปิดให้ปิดให้โอเค เสียงเหมือนมีใครเปิดประตูตลอดเวลาเลยอะ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ออกทางนี้มั้ง แล้วไปไหนอะ มีใครดักปะวะไม่ใช่ลงไปแล้วไอ้ไอ้ถือขวานแม่งมาดักนะ ไม่เอานะอย่าทำแบบนี้ ได้โปรด ระฆังร้องระฆังดัง เอ้าประตูนี้ล็อกแล้วตอนแรกมันเปิดไม่ใช่เหรอ ล็อกเฉย อะไรวะ ไม่กล้าเดินเร็ว กลัว เฮ้ย ทางนั้นไปได้ใช่ปะ เนี่ยทางนี้ไปได้ปะ หรือเหมือนว่านี่มันทางที่เรามาปะวะ อ๋อเออใช่นี่ไม่อ๋อทางนี้ทางนี้ถูกแล้วฮะ ตอนแรกประตูนี้มันปิดแล้วมันก็เปิดแล้ว เหมือนมีใครพังประตูเข้ามา น่าจะเป็นบาทหลวงนอตแน่ๆแล้วก็เข้าประตูนี้ใช่ปะ อาจัดไป มีใครอยู่ข้างในปะไม่มีนะ อืบอย่ามีใครมาเลยได้โปรดโอเค เรียบร้อย อ่ะ ไงต่ออ่ะพี่ ตัวเราหายใจแรงมาก หายใจเบาๆได้ไหมเบรก <laughs> หายใจเบาๆเดี๋ยวทางเดินหายใจเสีย หายใจค่อยใจเย็นๆค่อยๆอู้ มีเสามีหอวิทยุด้วยว่ะ เดี๋ยวก่อน ก่อนเข้าไปขอเช็คในบ้านก่อนเอ้าแทรกตัวได้เพื่อกูเดินอ้อมก็ได้แค่นี้อ่ะโถเอ้ย ไม่มีอะไรโอเคปะ ไปกันเลย น่าจะขึ้นบันได เออ ให้ตายเหอะชีวิต ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ หมดแล้วนะ เกาะตรงนี้อ่ะโดดฮึบเออ อึบอืม เฮ้ย what โอ้ยสังกะสีร่วงตกใจหมด <laughs> นึกว่าอะไร นึกว่าใครมา แล้วไปไหนอะ ปีนข้ามเหรอ เฮ้ยใช่หรือเปล่า ไงต่ออะ ปีนเนาะอ๋อปีนลงโอเค ลงทางนี้ฮะ ไม่ใช่ไม่ค่อยไว้ใจเลย มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไร โอเคแสดงว่าเราต้องขึ้นเขาไปใช่ไหม เพราะเขาเพราะว่าต้องไปหาเมียบนภูเขาที่เหมือง อ่ะเราจะขึ้นไปไงอ่ะ อ๋อมีทางรูลอดโถ่เอ้ย ไอเราก็ไม่เห็นไอเราก็จะปีนอย่างเดียวเลย แม่งจะขึ้นคอมรั้วอย่างเดียว <laughs> สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มีศพเด็กด้วยอ่ะ อุ้ยไฟฉายจะหมด ถ่านจะหมด ใส่ถ่านก่อน มีคนอยู่แน่ล่ะ อุ้ย นั่นไง โอ้โหคุณยายครับ เด็ก เด็กเขา ไม่รอดแล้วนะ แต่ที่อุ้มอยู่นั่นคือเป็นหรือตายวะน่ะ เฮ้ยเชี่ยไม่กล้าเข้าอ่ะกลัว โอเคไปดีกว่าเลยไปยุ่งกับยายเลยนะฮะโอเคครับยายตามสบายนะยายผมจะไม่รบกวนยายแล้ว เพราะผมรู้ว่าการเข้าไปสอดรู้สอดเห็นแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ยอ้อมหลังบ้านได้ป่าวะ โอ้โห อย่าบอกนะว่ากูต้องเข้าบ้านยายอะประตูอยู่ตรงนั้น กูต้องเดินผ่านหลังยาย โอ้ย ยายครับผมขออนุญาตนะฮะผมไม่รบกวนยายรบกวนแป๊บเดียวผมขอเดินผ่านหลังยาย เอานะ หนึ่งสองสามปุ๊บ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  ไม่ไปแล้วเข้าประตูโอ้ กูรอดขอบคุณครับยายเป็นคนดีจังเลย เฮ้ย อะไรอะ หุย เกิดอะไรขึ้น What the fuck อะไรวะ แสดงว่าเราต้องเข้าไร่ข้าวโพดใช่ไหม เอาไปเลยไปวิ่งเลยยาวๆยาวๆ อุ้ย อะไรวะ วิ่งดีกว่ากูไม่อยู่แล้วไปเร็ว วิ่งอึ๊บอ่ะ ทางไหนอุ้ยไฟฉายถัดอุ้ยอย่าไปทางแสง นี่นี่นี่เลาะรั้วไปเลาะรั้วไป เออ แล้วเข้า โอ้ย หูเจ็บนะเนี่ยเอาเอาจริงๆอ่ะอุ้ยเจอเจอทางเจอทางเดินแล้ว เจอทางเดินแล้วทางนี้ใช่ไหม ไปเร็ว ฮึบเอาเป็นไรวะทำไมเดินช้าๆบาดเจ็บเหรอ ยังไงเนี่ย ถึงแล้วนี่ปะเนี่ย มีน้ำด้วยทางหันน้ำ เข้าโอ้อย่างมืดมืดตึ๊บ เฮ้ยอะไร อะไร อย่าสิกูปิดประตูเลยนะ ล็อกด้วย ไม่ต้องเข้าบ้านนี้กูจองแล้ว เยี่ยวรถแล้วด้วยแสดงอาณาเขตเรียบร้อย ยังไงครับเนี่ย
There's gotta be a way to stop
โอ้ยขาดครึ่งท่อน โอ้โหเอากับเขาสิเอากับเขาสิ ประตูนี้ออกได้ปะออกแล้วจะเจออะไรวะเนี่ย ออกมาก็มาข้างนอกเลยนี่ว่า เดี๋ยวค่อยออกแป๊บนึง ขอไปอย่างนี้ดูก่อน เข้าได้อีก เอ๊ะ มีวง มีด้ามจับอย่างนี้แสดงว่า ต้องไปไขปิดใช่ไหมมีตู้เซฟด้วย เข้าได้ป่าวะ เข้าได้อีก มันหมายความว่าอะไร มันมีที่ให้หลบหมายความว่าอะไรครับผม มึงจะเล่นอะไรกับกู ฮะกูถาม กูถามด้วยความงุนงงสงสัย มึงจะเล่นอะไร มีตู้เซฟให้หลบอย่างนี้ กูเชื่อเลยว่ามึงต้องไล่กูแน่นอนมันไม่ง่าย และทำไมต้องบิ้วทำไมเพลงต้องบิ้วมึงจะบิ้วทำไม ใส่เลย รีบใส่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกูใส่ก่อนละ โอเค อ่ะคลิกรัวๆอะไรวะ เสียงอะไร รีบไขเลยเข้าเบรกมึงก็ลีลาบาซิลจริงๆ
That should do the trick.
โอเคเปิดแล้วใช่ปะรีบลงลงเร็วลงเร็วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปเลยครับไปเร็ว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  มีอะไรเก็บปะไม่มีนะไปนะไปนะ เอาแล้วเมื่อกี้มันเปิดอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เออ เดี๋ยว อย่าบอกมา ชิปหายแม่งมาอีกกูโอ้ย อะไรกับกูนักหนาวะ ไหนมึงว่ามาดิ มาจริงปะวะ เฮ้ยหูมาจริงด้วยเดินไงกูว่าแล้ว โอ้ยลาไม่เลิก ลาไม่เลิก ทำไงดีอ้อมอ้อมโอเคมันมันไปแล้วมันไปแล้วอ่าเราจะค่อยๆไป ค่อยๆไปนั่นแหละ แล้วก็แล้วรอดดีฮะโอเครอดไป หุ้ยหุ้ยไปตามมาอีกตัวหนึ่งชิปหายแล้วครับผมไปเร็วอึ๊บ อึ๊บ เข้ามาเร็ว อย่าบิ้ว หุ้ยแม่งขาดตามมาชิปหายยังไงทางไหนทางนี้ วิ่งเร็ว แล้วเข้าอ๋อมันตามมา มันตามมาทางนี้ สไลด์ ฮึบตรงโอ้โห โอ้
I wouldn't go down there for all the clean.
มาเปล่าเนี่ยจริงก็ตามมาดิ โหโล ไหลมาทับบนกองศพวัวพอดีเลย โชคดีไป อ๋อมันไม่ได้ยินเสียง เมื่อกี้เราไหลมาโดนศพวัวนะฮะมันก็เลยแบบกลบเสียงได้อ๋อโอ้โหวัวช่วยชีวิตขอบคุณมากนะครับ แม่ตายแล้วยังมีประโยชน์ขอบคุณมากจริง โอเคไปแล้วตามใครทางมัน โอ้โห ศพวัวตายเอ้ยวัวตัวเมียด้วยอ่ะ โอ้โหตายเกลื่อนเลยอ่ะ สองสามตัวเนี่ยที่เราเดินผ่านมาเนี่ย ลงได้ปะวะ ลงได้เดี๋ยวล้างหน้าหน่อยเอออาบน้ำหน่อย <laughs> เหมือนเหมือนเอาเบคมาแกล้งอ่ะ โอเคอาบน้ำหน่อยนะเบคอุตส่าห์แบบว่าผ่านอะไรมาเยอะตัวเหม็นน่าดู มีถ่านไฟฉายด้วยขอบคุณครับ ฮึบเก็บมาเลย แล้วไปไหนต่อวะทางนี้มั้ง โอเคฮะน่าจะตามทางไปเลย ไหนโอ้โห มีแบบมีเผาโอ้โห อู้นี่แบบกองใหญ่ แล้วแบบเผาทีเดียวเลยอ่ะ โอ้เห็นเราจะอ้วกว่ะ โอ้โหสยองสยสยองจัดจัด ไม่มีตัวไหนรอดเลยเหรอเนี่ย อะไรกันวะ อันนี้ถูก ถูกพลั่วแทงที่ท้องตายโอ้น่าสงสาร โอ้โห อันนี้โดน โอ้โหนี่โดนควักไส้ออกมา โดนเชือด เพื่อคือทำเพื่ออะไร มันก็ไม่แต่ว่าทำมาแล้วแบบว่าเพื่อเอามากินนะมันทำเพื่อแบบบูชายัญ แล้วคือเสียดายไหมเนี่ย มีหลายตัว ตัวหนึ่งก็ไม่แบบว่าถูกๆนั้นราคาแพงมาก โอ้น่าสงสารว่ะ
I could fit through that if I could get the gate open.
ฉันควรที่จะหาทางมาจากที่นี่เอ้ย อ๋อนี่ไง
Door.
ประตูเหรอ
The chain's broken.
แต่ว่ามันล็อก
Something I could use.
บางทีต้องหาอะไรบางอย่างมาใช้ ฮุกโอเคให้เราหาฮุกตะขอนะฮะมาเกี่ยว นี่ในนี้ไม่มีหรอเออในนี้น่าจะหาง่ายอยู่มันเหมือนนี่แถวนี้น่าจะเป็นฟาร์มนะฮะ ฟาร์มวัวก็ต้องมีฮุกตะขออะไรใช่ปะแบบว่าเกี่ยวเนื้อวัวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าการหาฮุกคงจะไม่ง่าย เชื่อเลยแหละมันต้องไม่ง่ายแน่นอน ดูจากทรงแล้ว มันต้องมีอะไรแบบมาให้เราเล่นแน่ๆ เข้าไม่ได้ มันก็แบบว่ามืดเหมือนกันนะมองแบบว่าไม่ค่อยชัดเลย เราต้องเข้าไปในนี้เหรอเนี่ย โอ้โหแค่หน้าประตูเข้ากูก็ไม่กล้า
Jesus, don't you ever...
โอ้ย โอ้ย อะไรกูนักหนาววะ อะ ไอ้เหี้ยมึงอะไรกู เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราอ้าวเยโอเคยังได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเฮ้ยแต่มันเดินมาทางเนี้ย อุ้ยไปอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยเอางี้ไม่รู้เข้าเอาเย่ของครับ เข้าเลยเข้าเลยเออ อ่ามึงมาไม่ได้สิ อ่ะอ่า ผ่านหน้าประตูอะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้เองอะอยู่ตรงนี้เองอะ มีผ้าก๊อซขอบคุณครับเอามาดิ เก็บมาเอาหมดแล้วเหรอ ใช้หมดแล้ว เอาของเต็มนะฮะ เก็บไม่ได้ แต่ว่าท่านหลอดอยู่ที่ไหน ใครคือท่านหลอดวะ มึงพูดถึงใครเนี่ยกูไม่รู้จัก อ๋อเหมือนที่หลบน่าจะเป็นที่หลบนะฮะเหมือนเราเหมือนให้เรามาหลบซ่อนเฉยๆ อุ้ย ที่ไหนวะ เหมือนอยู่แถวเนี้ย มีปะตรงนั้นไม่มี ต้องเข้าไปนี้แน่เลยอะ เดินดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดวิ่งมันได้ยินเสียงเนี่ย วิ่งอยู่ตรงนู้นโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาวมึงอย่าทึกทำไมอย่าทึกดิไม่กล้าวิ่ง มันยังไม่เห็นใช่ไหม มันยังไม่เห็นนะ โอเค เห็นปะวะไอ้เหี้ยเห็นไม่เห็นกูไม่รู้กูวิ่งแล้วใส่เกียร์มาแทรกตัวเข้าไปอึ๊บอ่า เรียบร้อยอ่ามึงมาไม่ได้แน่นอนฮ่ามึงฝันไปเหอะจะฆ่าคนอย่างฉันน่ะ แกมันยังอ่อนด้อยยิ่งนัก
There's gotta be a way through.
ทางนี้เหรอ เอาเรามาถูกทางเหรอเนี่ย โอ้สามสี่ตัว อันนี้แบบโดนเผาด้วยนะอันนี้สิทธิพิเศษโดนเผาด้วย ที่เหลือโดนควักไส้อย่างเดียว โอ้เห็นแล้วแล้วสงสารว่ะ โอ้โห อือหือ โรงเชือดนี่หว่า บันทึกเลย โรงเชือดเลยครับ ชัดเจน ได้แล้ว ไหนตัวเรามีความคิดเห็นว่าไง
Meat hung to cure.
โดน
Hooks
ควานควานเนื้อแบบสดๆแล้วก็แขวนไว้บนตะขอ
through their Achilles tendon.
โอ้โห อย่างนี้นี่เองโอเคครับผมเข้าใจแล้วแหมดูแค่นี้ก็รู้แล้วละ <laughs> ผมไม่ต้องบอก ทางนี้เข้าได้เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตะขอใช่ปะ มึงเห็นตะขอ
Jesus.
นี่ไงไม่ได้หรอ
Prayed for refrigeration.
อันนี้ไม่ได้ โอ้ตัวเราไม่กล้าลงนะฮะเบน โอเคเข้าใจแหละแค่เห็นภาพก็รู้แล้วมันมัน ยังไงเอ้าเราออกมาทางเดิมเฉยอะไรวะเนี่ย เข้าทางนี้ก็ได้ น่าจะไปทางนี้ปะ เอาทางนี้ทางตันฮะ งั้นก็น่าจะลงลงทางนี้ โอ้ยกระพริบแล้วโอเคเดี๋ยวใส่เปลี่ยนทางก่อน อ่ะ โอ้เป็นเป็นเป็นใครใครจะกล้าเดินวะ อุ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่ได้มีแค่ศพวัวมีศพคนด้วย โดนตัดหัวออก อันนี้โดนผ่าตัวไป แล้วทำไมไม่ถอดกางเกงในวะ มีขี้เปิดตูด <laughs> โอ้สภาพแบบโอ้ยกูไม่กล้าดู เห็นเห็นภาพก็เหม็นแล้วอะรู้สึกได้ถึงความเหม็นเลยอะ เอ้านั่นไงเจอตะขอแล้ว นี่ตะขอ แล้วจะไปไงอะ นี่ไงทางเข้า พอถามว่าจะไปยังไงปั๊บก็เจอปุ๊บ มาเลย มาเลยครับตะขอครับ อ่า เหยียบยุ้ย มาอีกแล้วอีไร อะไรของมึง เฮ้ย คุณเกลียดมันใช่ไหม มันพูดมันพูดถึงเราเหรอออกทางนี้บอกวะออกไม่ได้อีกขอบคุณครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ปิดประตูไอชิบหาย มันปิดประตูแล้วเราจะออกไงอะ อ๋อเดี๋ยวมันมีทางลอดอ๋อถึงถึงว่าล่ะทำไมมันถึงมีทางลอดอ๋ออย่างนี้นี่เองมึงจะปิดประตูอย่างนี้ มึงต้องปิดประตูอ๋อแล้วกูก็ลอดออกไปโอเคเข้าใจแล้ว ระทึกเริ่มระทึกแล้วอย่าเปิดประตู jumpscare นะอย่านะ โอ้กูเสียวว่ะ ออกมาแล้ว มันอยู่ไหนอะ เอากูถืออย่างเงี้ยแหละเอากูเปิดอย่างเงี้ยแหละอ่ะเดินไปตลอดทางเลยมองไม่เห็นเลยฮะ ปิดนี่คือแทบแบบวังเวงวังเวงแววหุย อุ้ย โอ้อยู่นั่นไงสวัสดีครับ ไงถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้โห ก้มหน้าเชียวคิดว่าเท่นักเหรอฮะกูไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้ว อีป้าอีป้าเวนไม่อยู่แล้วครับไปแล้วโอเค รอด แล้วไปไงต่อกลับทางนี้ไปเร็ว เร็วเข้าวิ่งเลยเรารู้ทางอยู่มันอยู่ตรงไหนเรารู้ เรารู้ทางดีที่ไล่ดีไปแล้วครับผมเฮ้ย อะไรเฮ้ยโอ้ เชี่ย โอ้มันพังมันพังมารีบเร็ววิ่งแบกวิ่งสิ อ้า อ้า ของเลยบาแล้วดึงแล้ว เออ ดึงแล้วเข้าเร็วไปเร็ว ไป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 ล่อสไลด์แย่ไป อ้ายา อย่าถีบแม่เลยเอ้ย ไปเลยแม่ได้ อ๋อ โอ้ กูรอดแล้วถีบหน้าไปทีนึง โอเค บ้าเอ้ย ในสุดก็ออกมาได้ทีโอ้ยรอดแล้วครับ เป็นไงล่ะ ฝากรอยตีนกาไว้ที่บนใบหน้า เจ็บนี้อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
Where the
นั่นไงเหมืองโอ้
heretics or
นั่นไงฮะเจอแล้วฮ่าฮ่า
backstairs something.
เดี๋ยวฉันจะไปหานะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเราจะมาต่อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Foxtail Gaming กันด้วยนะครับกด Subscribe นะครับผมไม่ใช่ Subscribe นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย Here we go.